Everything about this make me feel good. Yeah, everything about me make me feel good, feel good. Oh, everything about this make me feel good. Yeah, everything about me make me feel good, feel good.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ Gonoplan นะครับ สวัสดีชาว biker สองล้อทุกท่านนะครับ วันนี้นะ อยู่กับบึกบึนข้างหลังนะครับ พอดีว่าเดี๋ยวจะมีทริปที่ไปน่านเร็วๆนี้นะ ก็รถก็มีการอัปเกรดโดยเฉพาะยางนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆนะว่าผมไปรอบนี้เนี่ยเตรียมอะไรไปบ้าง เพราะเนื่องจากว่ามันเดินทางค่อนข้างไกลเนาะ ก็ไปกลับก็เกือบ สองพัน กิโลเหมือนกัน ก็ต้องมีการเตรียมพร้อมฮะในเรื่องของรถเนี่ยสำคัญเลย เรามาดูเนาะว่าว่า ก่อนที่เราไปน่านเนี่ยผมมีการอัปเกรดอะไรรถมาบ้าง ถ้าทุกคนติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยน่าจะพอเห็นแล้วว่าบึกบึนก็จัดเต็มมานะฮะเราก็เรียกว่าเป็นทัวริงเต็มระบบนะแต่อย่าพามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเริ่มจากยางนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางของแบรนด์ CST นะจากไต้หวัน นะครับ ถ้าทุกคนเห็นตัวนี้เนี่ยหน้ายางลายมันจะเป็นลายแบบ ทางดินจะเป็นส่วนใหญ่นะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าลายหลังเต่านะ ตัวนี้มันจะเป็น CMST ศูนย์ห้า นะ แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นลายสปอร์ตเนี่ยมันจะมี เป็นรุ่น เอส ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ หน้ายางก็จะเป็นลายสปอร์ต อันนี้จะเป็นลายหลังเต่านิดนึงก็จะเหมาะกับทางทางดินมากกว่า รถผมเนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนยางเนี่ยมันก็ มันก็ดูดุแล้วแหละนะ แต่ว่าที่ตัดสินใจมาเปลี่ยนยางเป็นแบรนด์นี้ลายนี้เนี่ยเอาเอาจริงๆคืออารมณ์ล้วนๆเลย พอเปลี่ยนเสร็จแล้วมันก็เลยดูเปลี่ยนจากดุมันก็เป็นดุดุนะตอนนี้ <laughs> อ่ะไม่ดุนะฮะ ก็ยางเป็นไซส์เดิมเลยครับผม เป็น หนึ่งสองศูนย์ เจ็ดศูนย์ สิบห้า ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็ นี่เลย ข้างหลังก็สวยๆหน่อยนี่ยังใหม่อยู่เลย ยังไม่ได้ไปใช้งาน นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ สิบสี่ อ่าเนื้อยางก็ยังนิ่มๆอยู่ แต่ตัวเนี้ยเอาเอาจริงๆคือผมคิดว่ามันคงไม่ได้ นุ่มเหมือนเหมือนสาย สปอร์ตนะ ที่เป็น เอส ซี ศูนย์หนึ่ง จ๋าเลย อันนั้นหน้ายางมานี่โอ้โหน่าจะแบนโค้งได้สนุกเลย แต่ของผมก็ อย่างที่บอกแล้วฮะ อารมณ์ล้วนๆ แต่สมรรถนะก็คิดว่าน่าจะดีกว่ายางเดิมแหละ จริงๆมันยังไม่ถึงรอบเปลี่ยนหรอก เพราะว่า มันยังยางเดิมมันยังใช้ได้อีกเยอะ เพราะรถผมยังไม่หมื่นโลเลย รถผมเพิ่งจะไป เจ็ดพัน กว่า นะครับ แต่ว่า อ่ามันมีเหตุนิดนึงคือช่วงยูเทิร์นแล้วเราเปิดคันเร่งยางมันสะบัดมันโดน หินลอยนะ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจไหนๆก็จะเดินทริปไกลแล้วไม่อยากกินข้าวลิง <laughs> อ่ะไหนๆเวลา ได้เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยครับนี่หน้าตายางเป็นแบบนี้ จะไปลองวิ่งดูเพราะว่า รถผมมาติดกล่องแบบนี้สามใบนะครับไม่ได้ติดปิ๊บนะเป็น เป็นกล่องของแฉก เอส เอส ยี่สิบสาม ด้านบนเป็น เอช เอส สี่สิบเจ็ด นะครับน้ำหนักก็จะเบากว่าติดปิ๊บนิดนึง แต่ถามว่าเวลาวิ่งเนี่ยมันมันดึงกำลังรถไหมเนี่ย ค่อนข้างดึงเพราะว่ามันต้านลมอะนะ ตัวนี้ นี่ นี่นะฮะนี่เป็นคาโก้ซื้อมา ดี ไอ วาย เอา จะเห็นว่าจริงๆขาตัวนี้มันสั้นนะแต่ผมมาไปต่อ ไปต่อเพิ่มนะครับ เนี่ยต่อเพิ่มเพราะจริงๆเนี่ย รุ่นเนี้ยไอ้แฉดมันจะมีเป็น เอช เอส สี่สิบหก แล้วก็กระโดดไป สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด เพิ่งจะมามาออกทีหลังนะ แล้วก็เหมือนตอนนี้เคยออก Forza จากศูนย์นะที่มันเป็นรุ่นที่แถม crash bar กับ กล่องให้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้แหละ เอช เอส สี่สิบเจ็ด แต่กล่องนี้มันเป็นทรงอย่างนี้ไง เห็นไหม มันจะติดไอ้คาโก้อะมันติดไม่ได้นอกจากต้องเอาคาโก้ไป ดี ไอ วาย ต้องต่อขาไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ คงไม่ได้บรรทุกอะไรข้างบนหนักมากนะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกอะมันไม่เหมือนปิ๊บอลูมิเนียมไงมันจะแตกเอา นะครับ ผมก็คงวางแค่ tarp นะแล้วก็ โต๊ะเล็กๆไว้ตรงนี้นะตัวนี้อัปเกรดมาก่อนหน้านี้ไม่มีนะทุกคนจะเห็นว่าคลิปก่อนๆจะไม่มีตัวนี้ ส่วนกล่องก็เดินทางไกลนี่ เป็นไฟ ยู เอส บี นะเปิดได้ เปลี่ยนสีได้ด้วยกระพริบได้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยเวลาเดินทางกลางคืน ก็ดูกลมกลืนกับรถดีฮะไม่แพงครับซื้อจากแอปส้มนะครับ ส่วนนอกนั้นก็เหมือนเดิมอ๋อมีเบาะตัวนี้ หลายคนถามมันเยอะเหมือนกันว่าเอ้ยพี่ทำไมรถพี่เบาะดำเบาะแต่งหรือเปล่าไม่ใช่นะ เห็นไหมผมใส่ตะข่ายคุมเบาะเอาจริงๆคือมันระบายความร้อนได้เร็วมากๆจริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อลองลองดูด้วยตัวตัวท่านเองฮะผมจอดรถไว้ ตากแดดเปรี้ยงๆเลยพอไปนั่งขึ้นรถปุ๊บเนี่ยเบาะไม่ร้อนเลย มันระบายความร้อนได้ดีมากแล้วก็เรื่องของน้ำนะเวลาฝนตก ตอนแรกผมก็ใจว่าเวลาผมนั่งเนี่ยมัน มันจะอุ้มน้ำหรือเปล่าเอาจริงมันไม่ใช่นะมันรีดน้ำออกได้ดีมากเห็นไหม เนี่ย เห็นรูระบายไปไหมเนี่ยเยอะมากเลย ถือว่าดีนะแต่ว่ามันไม่เหมาะกับคนใส่ขาสั้นไงเพราะเวลาใส่ซ้อนใส่ขาสั้นไปตลาดใกล้บ้านอะไรเงี้ย มัน มันบาดขา มันไม่ค่อยสบายขาเท่าไหร่แต่ถ้าใส่กับยีนนะโอเค ไม่มีปัญหา นะครับอันนี้ก็ แต่งนิดหน่อยฮะ ไม่มีอะไรอันนี้ ส่วนตรงนี้เมาส์ติดกล้องก็เหมือนเดิมนะครับสปอตไลท์ ข้างบน หกสิบ วัตต์นะครับ ข้างล่าง ห้าสิบ วัตต์นะครับ ของค่าย ซี วี จี ของพี่ชิวนะ โหโคตรดีขอบอก สว่างจ้ามาก นอกนั้นก็เดิมๆฮะ ส่วนชิว ชิวหน้ารถเนี่ยของผมสูงมากนะ อย่างที่ผมบอกเลยหลายคลิปผมชอบชิวสูง ตัวนี้รู้สึกจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว ถ้าเกิดเราดูจากกล้องเนี่ยเห็นไหม มันไม่บัง มันไม่หลอกตานะ ดูเนี่ยดูดูขอบหน้าต่างบ้านผมกับดูเวลาเข้าไปในกระจกเห็นไหม อ่า เห็นไหม อันนี้เขาเรียกไม่หลอกตานะ เวลาขับรถมันก็จะไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่ ก็จะมีความชาๆเข้ามาอยู่ที่ ที่ตรงนี้ เวลาเราวิ่งเราเจอแดดจัดๆเนี่ย ไอเนี่ยช่วยได้เยอะ เพราะเวลาผมเปิดชิลสุดเนี่ย ผมเปิดชิลที่หมวกได้ไง เปิดชิลที่หมวกมันก็ลมมันก็เริ่มเข้านะ ก็ขยับขึ้นขยับลงได้ ก็ ถือว่าพักใบหน้าไง สบายขึ้นมานิดนึง แต่ถามว่า กินกำลังรถไหม มันแน่นอนอยู่แล้ว ชิล ยี่สิบสอง นิ้วเนาะ ติดปี๊บสามใบ ความเร็วที่ทำได้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก็ ก็เริ่มเริ่มตึงๆมือแล้วล่ะ อืม เพราะว่ามัน มันต้านลมล้วนๆเลยอะ เราไม่ใช่สายซิ่งนะ ที่แบบ ทุกอย่างต้องลู่ลมอะไรอย่างเงี้ย ของผมนี่แบบสวนทางหมดเลย <laughs> แต่ก็เนี่ยแหละฮะ สายทัวริงเราเน้นความสะดวกสบายนะ แต่ก็ยังเราก็ยังคงคุม โทนนะ คุมลุคของของรถสายทัวริงอยู่ ส่วนเครื่องนะ ผม เดิมๆครับ ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย เคยคิดที่จะไปใส่ชามแต่งละของสำนักดังอยู่ เอาจริงๆคือผมสั่งมาแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยน ผมไม่กล้าเอาเอา เอาชามเดิมไปทำอะนะ กับเม็ดเดิมอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่ามัน แค่เม็ดอย่างเดียวนี่ชุดหนึ่งก็พันกว่าบาทละ อ่า ผมสั่งมาละ เป็นชามใหม่เบิกใหม่เลย แล้วก็ เป็นเม็ดแต่งมา เดี๋ยวเดี๋ยว ขอตัดสินใจก่อนว่าไปทริปหน้านี้จะเปลี่ยนหรือเปล่า หรือจะขับเดิมๆ เพราะว่าจริงๆผมก็โอเคนะ กับกับกับ feel เดิมๆของรถ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วไง อืม อ่า นี่ส่วนโช้คก็ธรรมดาครับ แต่ว่าเป็น Profender ตัวนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นอะไรนะ Flat อ่า ตัวนี้จะไม่มี sub tank นะครับ อันนี้ก็ มันจะมี กระเป๋าอะของจักรยานอะแปะไว้ตรงนี้อีกนะ เอาไว้ ดี ไอ วาย ก็คือ ใส่ของที่มันหยิบจับสะดวก อย่างเช่นพวกถุงมือสำรองนะไอ้โม่งสำรองอย่างเงี้ย กระดาษทิชชู่ ทิชชู่เปียกจะอยู่อย่างนี้ อยู่ในในกระเป๋าบน แต่ตอนนี้ไม่ติดนะ ยังไม่ออกทริปไปไหนก็เลยยังไม่ติด มันดีอย่างตรงที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องเปิดบ่อย หลายคนน่าจะเคยเห็นหลายๆคลิปแล้วผมจะมีกระเป๋า จักรยานอยู่บนเนี้ย อันนั้นคือเอาของที่แบบหยิบจับสะดวกนะครับ เพราะว่าปิ๊บตัวเนี้ยมันไม่ใช่ปิ๊บสิกล่องตัวเนี้ยมัน กันน้ำในระดับหนึ่งละอ่า อันนี้ก็คือ option ที่เปลี่ยนมานะอัปเกรดมาจริงๆก็จะมียางแล้วก็ อ่าคาโก้นี่แหละ อันนี้ที่วางแก้วน้ำนะหลายคนถามชอบมากเลย <laughs> คือถ้ารถที่ไม่มีกล่องตรงเนี้ย วางแก้วน้ำตรงเนี้ยมันมันจะด็อกแดกด็อกแดกหน่อยไงแต่ผม ติดกล่องมันก็เลยขามก็เลยวางตรงนี้ได้นะ วางแก้วเยติได้สบาย ใส่ซ้อนสบายทุกอย่างจะราบรื่นเชื่อผม <laughs> อย่าให้ใส่ซ้อนลำบากนะไม่งั้นทุกอย่างมันจะเป็นอุปสรรคหมดนะครับ อันไหนลงทุนกับใส่ซ้อนได้ลงทุนไปก่อน อ่าเดี๋ยวตอนนี้แดดมันมัน มันจัดมากเลยเดี๋ยวรอแดดร่มๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปลองดูนะว่า ไอ้ยางตัวใหม่ตัวเนี้ยความรู้สึกเวลาขับขี่มันเป็นยังไงเนาะ แต่คงไม่คงไม่คงไปลุยทางดินนะครับเดี๋ยวจะวิ่งทางดำเนี่ยแหละนะเดี๋ยวรอดูว่า feeling การแบนโค้งการ เลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่สำคัญเลยนี่เห็นไหมผมติดอะไรนี่ อันนี้ผมติดกันสะบัดนะครับของ อาร์ ซี บี เออ นี่แหละอันนี้ช่วยชีวิตผมได้มากเลย ผมจะบอกอะไรให้ นะ แบนหน้ากลับมานี่ก่อน ร้อนวันนี้มันร้อน เดี๋ยวเล่าเรื่องกันสะบัดให้ฟัง คือ crash bar ตัวเนี้ยนะ crash bar ตัวเนี้ยที่ไม่ยึดกับกับพักเท้าอ่ะนะที่ยึดกับตัวรถเลยเนี่ยติดกันสะบัดได้ไหมเนี่ยติดได้นะเออแต่ว่าต้อง ต้อง modify นิดนึงเพราะว่า crash bar ตัวเนี้ยเขาจะไปล็อกที่คอ แกนคอของแฮนด์ข้างในแล้วมันจะทำให้เหลือ บูทไม่พอที่จะ ติดกันสะบัดผมมาติดได้เพราะว่า ผมไป modify มาไปตัดบูทให้มันสั้นลงแต่ก็ ต้องหมั่นเช็คหน่อยเนาะเพราะว่ามันมันมีการดัดแปลงแล้วอะแล้วมันเป็นชิ้นส่วนที่ ค่อนข้างสำคัญนะมันอยู่ในเรื่องของการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยวิ่งมาจะหมื่นโลแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับแต่ว่าเราก็ต้องเช็คกัน ละเอียดนิดนึง ติดกันสะบัดช่วยได้ไหมชีวิตเปลี่ยนอะเอาจริงๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูคือทุกคนเนี่ยที่ขับ Forza จะรู้นะว่าว่าอ่าอ่าถ้าขับขับอยู่ที่รอบต่ำๆสักประมาณหกสิบอะไรอย่างเงี้ยหกสิบ พวงมาลัยแฮนด์มันจะสะบัดใช่ไหม เนี่ยผมติดกล่องสามใบนะเดี๋ยวผมขับปล่อยมือให้ดูนิ่งกิ๊บเลย เดี๋ยวรอแดดว่างๆเดี๋ยวไปลองยางแล้วก็เดี๋ยว ลองดูว่าสมรรถนะมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
อ่ะทุกคนตอนนี้ เราอยู่บน ถนนแล้วเดี๋ยว เราไปหาที่ลองยางดูนะ ผมมีอยู่ที่หนึ่ง มันมีโค้งค่อนข้างเยอะนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองสมรรถนะยางตรงนั้น อากาศก็ยังร้อนอยู่เลยนะชลบุรีตอนนี้ แต่รอตอนเย็นไม่ได้ ตอนเย็นมีธุระ อ่ะ ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปลองยางกัน เอส ซี ที เฮ้ย ไม่ใช่ ยาง CST CM-SC ศูนย์ห้า นะ ลายหลังเต่า ชื่อเรียกยากยาก ผมว่าลายยางมันเหมาะกับ เอ่อ ตระกูลสาย adventure อะ พวก เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ในพวกเนี้ย จะใส่ยางตัวเนี้ยรอเลย แต่ผมมันเป็นพวกไกลพันไง เอา Forza มาใส่ มันก็ดู ดูดุไปอีกแบบนึงนะ ผมว่า คือด้วยรถเรามันเป็นสีดำด้วยแหละ แล้วก็ โอ้โห แล้วก็ อ่า พอแต่งคุมโทนดำ แล้วก็ใส่ยาง วิ ทำไมไฟมันเป็นสีเหลือง เดี๋ยวปิดก่อน โอเค พอยางมันเป็นลายนี้ด้วย มันเลยทำให้รถมันดูแบบ ดูดุขึ้นไปอีกนะ อย่างที่บอกฮะ อันนี้คือ อารมณ์ล้วนๆเลยความชอบ แต่ว่าเรื่องของสมรรถนะเนี่ย เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง แต่ผมว่ามันดีกว่ายางเดิมอยู่แล้วล่ะ อันนี้เราวิ่งเข้ามาในซอย อ่า ห้วยยายปมนะ ซอยโรงเรียนวัดเขาฉลาก เรากำลังจะไป อ่า ปุ้นนะ ปุ้นก็คือสุสานกังเฮ มันมีโค้งเยอะ แต่คงทำความเร็วมากไม่ได้นะเนี่ย รถข้างหน้ามีหลายคัน ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ สายซ้อนมาด้วยนะ ด้วยลายของมันอะ ทางดินน่ะแน่นอนอะ มัน มัน มันตอบโจทย์เรื่องนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรื่องของการรีดน้ำ เรื่องของการเกาะถนน <coughs> ผมว่าลายสปอร์ตน่าจะดีกว่า เห็นช่างบอกมาว่ายางพวกเนี้ย มันเนื้อยางมันจะหมดไว อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงอะนะ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ กี่พันหรือกี่หมื่นโล แต่คิดว่าผมตั้งใจไว้ว่ายางเส้นเนี้ยเดี๋ยวจะวิ่งสักหมื่นหนึ่งอะ หมื่นโลก็ ก็เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นละ จริงๆมันมียางอื่นอยู่ในใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่า เออ ผมชอบลายมันตัวนี้ ดู อืม ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นเขาฉลากที่คนมาวิ่งเทรลกันเยอะๆเลยตรงนี้ เมื่อก่อนไม่มี ไม่มีนั่นน่ะ อยู่หลังบ้านตัวเองแท้ๆเลย โอ้โห คนมาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัด บางคนมาจากประจวบเงี้ย ดูดิ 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 โอ้โห คึกคักไปเลยตรงนี้ อยู่หลังบ้านซะเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ เราต้องออกทางนี้นะ เราต้องไปทางทางนะ มีรถสายทัวริงมาด้วยนะ อืม หนึบหนึบดีนะยาง ใช้ได้เลยฮะ ผมว่าการพลิกตัวของรถอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยคือ มันได้ดั่งใจสั่งเลยอ่ะ ดีดีดี นิ่มด้วย เดี๋ยวต้องถามคนซ้อนว่า พอเปลี่ยนยางแล้วเนี่ย คนซ้อนเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนนะนะ คือโช้คมันก็ส่วนหนึ่งแหละ แล้วก็ยางมันด้วยอีกส่วนหนึ่ง อันนี้สาดโค้งนะ นี่นะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นเพราะยางใหม่ด้วยแหละ มันก็เลยทำให้เราแบบ เออ มันหนึบนะ เพราะเราขับยางเส้นนั้นมาก็หลายพันโล ทั้งดันดอย ทั้งขึ้นเขาลงเขา พอมาเปลี่ยนยางใหม่แล้วพอได้ลองวิ่งเนี่ยมัน มันรู้สึกถึง เห็นแบบรู้สึกต่างแตกต่างอย่างชัดเจนเลยอะ อืม เนี่ยเทเลย เท ได้อยู่ นี่อันนี้ต้องเบานะ นี่แบนโค้งเลย โค้งยาวๆ อื้อหือ ไว้ใจได้ครับ ยางรุ่นนี้ เนี่ยฮะ อันนี้เรารู้สึกได้นะว่าสายซ้อนเขาขืนเขาขืนตัวนิดนึง เวลาขับรถแต่ต้องบอกสายซ้อนนะว่าอย่าขืนตัวนะ เวลาเราเทโค้งหรือว่าเราอะไรอย่างเงี้ย คือ ต้องให้เขาสบายๆไม่เกร็งอ่ะ เพราะว่า คนขับอาจจะรู้ดีฮะ เวลาสายซ้อนขืนตัวเราพลิกโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันรู้สึกได้เลยว่ารถมันขืนอยู่ แต่ว่ารถพวกสกูตเตอร์อย่างเงี้ยมันไม่ได้น่าเป็นห่วงหรอก แต่ถ้าเป็นรถพวกสปอร์ตพวกนี้ขืนมามัน มันอันตรายฮะ อันเนี้ยเทโค้ง
อ่ะทุกคนครับ ก็เมื่อกี้เราลองขับรถรอบขอบอ่างบางพระแล้วนะ แล้วก็ได้มีการทดสอบ การพลิกซ้ายพลิกขวาตรง อ่าทางมาสุสานนะนะ เรียกซะน่ากลัวนิดนึงนะฮะตรงนั้น ก็เอาแค่ feel แรกก่อนผมรู้สึกว่าการทรงตัวเนี่ยมันมัน มันดีขึ้นนะ มันได้ดั่งใจสั่งมากเลยก็คือพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ดั่งใจนิดนึง เนาะแต่ว่าส่วนเรื่องของการเกาะถนนเนี่ยก็คือมันดีกว่ายางเดิมอยู่แล้วละแต่ว่า อ่ามันอาจจะสู้ยางสปอร์ตไม่ได้นะครับ ที่ว่าด้วยด้วยลายของมันด้วยดอกของมันอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแล้วครับว่ายางตัวเนี้ยมันเหมาะกับทางดินมากกว่า ซึ่งทางดินเนี่ยผมก็ ยังไม่ได้ลองอะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้งานจริง ๆ เลย เมื่อกี้เนี่ยก่อน ก่อนที่จะมาอัดคลิปสรุปให้เบื้องต้นเนี่ย ผมคุยกับสายซ้อนเขาว่าเฮ้ยเธอนั่งหลังรู้สึกเป็นยังไงบ้างนี่นะ
มันก็จะรู้สึกนิ่งขึ้น แล้วไม่กระโดด
อ่า นิ่งขึ้นมันไม่กระโดด กล่องพวกเนี้ยก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ กล่องเปล่านะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ของอะไร เมื่อกี้เรา ขับรถหากาแฟกินนิดๆหน่อยๆถือโอกาสมาลองยางในตัวนะครับ สายซ้อนบอกว่ายางตัวนี้มันนิ่งขึ้น ใช่ไหมเข้าโค้งรู้สึกมั่นใจด้วย
ใช่
ตัวนี้ผมว่ามันเป็นมันเป็นยางที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ตัวจำง่ายๆนะ เบอร์ศูนย์ห้าก็คือลายหลังเต่านะครับ แล้วก็ เบอร์ศูนย์หนึ่งจะเป็นลายสปอร์ต ราคาก็เป็นมิตรอยู่สำหรับคนที่ไม่ได้มองแบรนด์เป็นเรื่องเป็นปัจจัยหลักนะก็ก็อยากให้เปิดใจลองใช้ดู อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรเกี่ยวข้องนะคือแต่ก็ต้องลองวิ่งกันอีกทีหนึ่งจริง ๆ ดูนะว่าเราออกทริปไกลเนี่ยมันจะ
เป็นยังไง
อ่าใช่มันจะเป็นยังไง ตอนเนี้ยเบื้องต้นผมว่าผ่านครับ ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเราก็ ขับรถเล่นกับสายซ้อนก่อนแป๊บนึงนะไปเก็บภาพสวยๆเพราะตอนเนี้ยตรงสันเขื่อนเนี่ยขอบอ่างตรงเนี้ย
ขอบอ่างบางพระ
อ่าขอบอ่างบางพระน้ำเต็มมากสวยงามนะครับเดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็ส่วนคนไหนที่สนใจนะครับที่จะเปลี่ยนยางมาเป็นรุ่นนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ นะครับอ่า Facebook ของร้านของน้องที่ผมไปเปลี่ยนยางมาเนี่ยอยู่แถวปลวกแดงนะครับเอาไว้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับสนใจก็ไปติดต่อสอบถามน้องเขาได้นะครับชื่อร้าน Yui racing shop นะที่ปลวกแดงตั้งบริการดีนะครับดูแล ดีมากผมชอบมากนะใส่ใจเหมือนรถตัวเองเลยเกิดใครสนใจนะกำแบงค์เทาไปเลยไม่ถึงสี่ใบมีทอนนะครับสนใจก็ติดต่อน้องที่ร้านที่ Facebook ที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ทริปน่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
Of night they met, calling in love, a secret they kept, forbidden passion, burning bright. Runaway hearts taking flight. Runaway love, no turning back. This forbidden calling, hearts under attack. Nothing wrong with how they feel, their love pure and real. In the dark of night they met, calling in love, a secret they kept, forbidden passion, burning bright. Runaway hearts taking flight. Runaway love, no turning back. This forbidden calling, hearts under.